นี่ น้องเชิญขวานกับคุณแม่ แล้วก็มีน้องชวินด้วยนี่ River Kwai Bridge นี่ดูวิวซะก่อน สุดๆ ยืนดีๆนะยืนดีๆได้ แอนฝากจับลูกหน่อย
นี่เชิญขวัญมาทางนี้ค่ะ
นี่ดูวิวดูวิวไหนดูคุณแม่สิ โอ้โหนอนเพลินอะเนี่ย
อากาศดีครับผม
นี่
ห้ามไปนะเห็นไหมคนเยอะแยะเลย
โอ้ย เชียงขวัญดู ดูเชียงขวัญมัน นี่ชวินตื่นแล้ว
เชิญขวัญจะไปไหนจ๊ะ โอเคบาย
นี่สะพานข้ามแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวพ่อขอไปเดินตรงนี้แป๊บนึง นี่